สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็ add กันไปได้เลยนะครับเอาวันนี้ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่แรกหกโมงเย็นครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับฟูลแลมนี่ก็อยู่ท้ายตารางกันทั้งสองฝั่งเลยนะเชฟยูแพ้มาห้านัดติดแล้วในทุกรายการของซีซั่นนี้นะครับฟูลแลมเองก็ไม่ได้ดีกว่านะชนะหนึ่งแพ้สี่นะครับแต่ว่าการเจอกันโดยตรงคู่นี้ฟูลแลมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้เชฟยูหนึ่งเกมจากห้านัดหลังสุดที่ดวลกันนะครับดูดาบคู่ครับวันนี้ใช้จอห์นเนแกนครับจอห์นลุนสตรามแล้วก็โอลี่แม็กเบอร์นี่ส่วนฟูลแลมครับมีทิมรีมทอมแคร์นี่กัปตันทีมและศูนย์หน้าร่างยักษ์ครับอเล็กซานดรามิโตรวิชนะครับไปคู่นี้เนี่ยเดี๋ยวทำดูแล้วเชฟยูวันนี้เล่นที่บรามอเลนบังคับชนะฟูลแลมนะสกอร์อะไรก็ได้แฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอพังกันทั้งแถบซึ่งดูแล้วบอลฟอร์มห่วยๆด้วยกันอย่างเงี้ยโอกาสเสมอสูงมากแม้เชฟยูจะเล่นในบ้านแต่อย่างที่บอกไม่มีแฟนบอลเพราะนั้นความได้เปรียบก็หายไปดูแล้วโอกาสเสมอสูงครับวันนี้มองทีมเยือนกันแล้วกันเจ้าสัวน้อยฟูลแลมครับ สองทุ่มตรงครับคริสตัลพาเลสครับพบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับพาเลสของปู่รอยฮอดสันเนี่ยชนะสองแพ้สามครับฟอร์มเดียวกันกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนของแกรมพอตเตอร์เลยนะแถม head to head ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันก็เท่ากันด้วยครับชนะฝั่งละสองและเสมอไปหนึ่งเกมนะสูสีทุกอย่างเท่ากันทุกอย่างสำหรับคู่นี้นะพาเลสครับวันนี้ใช้มามาดูซาโก้แอนดรอสทาวเซนและวินฟริดซาฮานะครับส่วนไบรตันมีลิวิสดังครับอีฟบิซูมาและนิวโมเปศูนย์หน้าตัวเก่งของพวกเขานะคู่นี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้เจ๊ดำยังมองว่าพาเลสดูดีกว่าไบรตันเล็กๆในแนวรุกนะแนวรุกของพวกเขามีความเร็วแล้วก็แข็งแกร่งด้วยจอร์แดนอายิววินฟริดซาฮานรอสทาวเซนพวกนี้พร้อมทำประตูได้ทั้งหมดนะไบรตันเองช่วงหลังในเกมรับก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะพอปรับมาปรับไปปรับมาแล้วดูมันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เพราะนั้นวันนี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้โอกาสเสมอมีสูงแต่ถ้าจะมีผู้ชนะยังมองว่าเป็นเจ้าถิ่นได้เปรียบเล็กๆเท่านั้นเองนะมองไปที่คริสตัลพาเลสครับ ปิดท้ายสี่ทุ่มครึ่งนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับพบกับเวสต์แฮมลอนดอนดาร์บี้นะสเปอร์ห้าเกมหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับส่วนเวสต์แฮมชนะสามแพ้สอง head to head นี่เวสต์แฮมเป็นรองบานเลยนะห้าเกมที่เจอกันเนี่ยเวสต์แฮมชนะหนึ่งแล้วก็เป็นสเปอร์ชนะไปถึงสี่นัดนะครับตัวผู้เล่นนะสเปอร์วันนี้ใช้อริกไดเออร์ครับเปียร์เอมิลฮอยแบกนะแล้วก็คู่กองหน้าอย่างซนเฮงมินและแฮร์รี่เคนนะส่วนเวสต์แฮมครับอังเจโลออกบอนนาครับดิแคนไรส์มิเกลอันโตนิโอพวกนี้ก็พร้อมเหมือนกันคู่นี้สเปอร์บังคับชนะหนึ่งสกอร์เนี่ยแฟนๆเฮ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากเฮ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องสองสกอร์ซึ่งดูแล้วแนวรุกแบบนี้กับกองหลังอันปวกเปียกของเวสต์แฮมดูแล้วสเปอร์น่าจะเก็บสามแต้มได้เผลอๆโอกาสยิงทะลุทะลวงไป สองสาม ลูกมีสูงเลยมองไปที่ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับสรุปสามทีมจะได้คำเป้าคืนวันอาทิตย์แบบนี้ครับกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฟูลแลมคริสตัลพาเลสและสเปอร์นะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอ add ไปได้เลยนะวันนี้จะดำคำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ